วันในขึ้นเครื่องบินบินแล้วไปจากเมืองไทยไปตะวันออกกลางห่างกันเขาจนดิ้นรนต่อสู้ไม่ถอยน้องยังคอยทนได้คอยเป็นกำลังใจ ให้พี่อยู่เสมอคิดฮอดก็อยากไปหา อยากบินข้ามฟ้าไปเจอแต่ก็เพียงละเมอ เพ้อพร่ำรำพันคอยแต่คืนแต่วันอายจะบินข้ามฟ้ากลับมา สัญญาเส้นในบินขึ้นกับตาสัญญาเส้นในบินขึ้นกับตาไม่เห็นสาวต่างดาวอย่าลืมน้องอยู่หลังน้องนี่ตั้งใจต่อคอยเขาไอ้บ่ไปก็ต้องไอ้ต่างแดนสะเทือนบางนานเท่าไรก็จะรอจะรอและไม่มีเปลี่ยนแปลงรอวันไอ้กลับไอ้กลับมาหาคำแพงก็เสื้อสีแดงไอ้ซื้อฝากตะวันจากไป กำไรทองหน้าไอ้ฝากว่ารักคุณพ่อ รวยแล้วอย่ากลัวจะซื้อเลทแหวนเพชรให้ใส่น้องไม่
เป็นไงครับคุณพี่ฟังเสียงแล้วโอเคไหม ใช้ได้เนาะเมื่อกี้เมื่อกี้ที่เราทดลองกันนะครับก็คือว่าจะเป็น power mix เข้าตู้สิบสองนิ้ว เนาะแต่พอ ผมอยากรู้ว่ามันขับซับสิบห้านิ้วคู่นี้ได้ไหมก็เลยเอาสายมาเสียบต่อปรากฏว่าใช้ได้นะพี่เนาะ แน่นเลยนะนะครับแน่นอยู่ในระดับหนึ่งนะครับแน่นอยู่ในระดับหนึ่งก็คือเนี่ยที่โล่งๆกลางแจ้งอย่างเงี้ยพอได้ อ่าแล้วก็ในห้องพอได้แต่ถามว่าถ้าดังมากกว่านี้คือผมกลัวว่า power mix จะไม่ไหวเนาะคือเราบอกกันตรงๆนะครับ แค่นั้นเองนะครับก็ที่เปิดอยู่นะตอนนี้ก็จะมี power mix นะครับสี่ช่องตัวเล็กหนึ่งตัวแล้วก็จะมีดอกสิบสองนิ้วนะครับ ตัว อาร์ ซี เอฟ หนึ่งคู่แล้วก็ซับสิบห้านะครับ power mix ตัวนี้สามารถทำงานทำงานได้เลยนะครับ โอเคขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับนะฮะร่ำรวยร่ำรวยทุกๆท่านครับสวัสดีครับ